บ้างในงาน
ครับโอเค ดีใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นการศูนย์รวมของ F&B และ Hospitality ที่ดีที่สุดในเอเชียมาอยู่ที่เดียวกันก็
ใช่ ใช่
ดีและได้เห็น network ที่ดีมากๆเลยกับคนกับผู้เจ้าของกิจการต่างๆ
อืม
ที่มาอยู่ที่นี่ครับ
ใช่ใช่ค่ะก็ได้ชิมอาหารอร่อยด้วย <laughs>
ส่วนตัวนี่ชอบรับประทานแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
จริงๆเจนได้หลายแนวนะคะเป็นคนที่ชอบลองอาหารใหม่ๆอยู่แล้วลองอาหารจากเชฟคนนั้นคนนี้หรือว่าจะเป็นสตรีตฟูดเราก็ชอบอะค่ะชอบมากก็จะกินกินได้ทุกแนวเลยค่ะ
ใช่ อาหารเป็นศิลปะก็ชอบที่แบบว่าคนที่มีแนวทางของตัวเองใช่ก็ชอ่บพวกนั้นนะครับใช่
ใช ใช่ๆ
มีอาหารมีเครื่องดื่มด้วย
อา
อ่า
ก็ต้องมีบ้างเข้าสังคม <laughs>
ใช่ต้องมี ใช่เรื่องบาร์ scene ในเอเชียก็ผมว่า ก็นับว่าแข่งได้กับทั่วโลกการที่ดึงบาร์ดีๆทุกอย่างมาอยู่ในที่เดียวกันก็ได้เห็นว่าเออเรามีแบบฝีมือที่ดีมากๆ
อืม ใช่แล้วก็บาร์เทนเดอร์คนไทยก็แบบสามารถที่จะปรุงเครื่องดื่มออกมาได้แบบรสชาติดีแล้วก็ชนะรางวัลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อร่อยค่ะ <chuckles>
จริงๆเหมือนพอเราแบบชอบชิมชอบกินอะไรอย่างงี้แล้วอย่างในเรื่องของการทำอาหารล่ะคะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆชอบนะแต่ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องเตรียมเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาในการแบบสามีแบบสามีขำแบบเหมือนหาข้ออ้าง
ก็อ้างใช่ไหมทำกับข้าว
หาข้ออ้าง
ตอบว่าไม่ชอบก็ได้ครับ
<laughs> ชอบ
<laughs>
ชอบทำแต่มันแบบไม่ค่อยได้ทำอะอย่างเงี้ยดีกว่าเออก็ได้ <chuckles>
ทำอาหารได้ทานล่าสุดเมื่อไหร่
<laughs>
เอาอ่านนึกละ
ตอน
นึกก่อน
เป็นแฟนกันครับ
เออ
ตอนนี้ลูกอายุ7
ไม่
ขวบ
<chuckles> ก็เลี้ยงลูกอะเนาะแล้วก็ทำงาน
อืม
ทำงานด้วยทำงานเข้าออฟฟิศทุกวันไงมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งย้ายบ้านแล้วสามีบอกว่าเนี่ยมีครัวอันใหม่แล้วอะต้องทำกับข้าวแล้วนะแต่ย้ายมา3เดือนเลยยังไม่ได้ทำเลย <chuckles>
แต่ว่าเครื่องในครัวครบอะไรอย่างงี้
ครบเลยแน่นมากหม้อไหอะไรทุกอย่างมีพร้อม
ครบ สวย
หรือว่ายังไม่มีแบบไอเดียว่าเฮ้ยอยากกินเมนูแบบนี้อะไรอย่างงี้
มีไอเดียด้วย save ไว้ตลอดเวลาว่ามีเมนูไหนที่เราอยากทำอยากกินอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้เริ่มสักทีอะอะเดี๋ยวเร็วๆนี้เริ่มเลย
อ๋อ เออ
เออ <chuckles>
แต่ส่วนใหญ่เวลาจะเลือกการทานก็จะเลือกไปร้านข้างนอกที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จะเลือกไปร้านข้างนอกที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเพราะว่าบางทีแบบเราออกไปทานที่ร้านเขาอะไรเงี้ยเขาจะสร้างประสบการณ์ในการทานอาหารใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะไปดูด้วยว่าเออนอกจากอาหารอร่อยแล้วเนี่ยประสบการณ์ที่เชฟต่างๆร้านต่างๆเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมอบให้กับ คนที่ไปรับประทานเนี่ยเขาตั้งใจทำอะไรให้เราบ้างไม่ว่าจะทั้งกระทั่งจานช้อนไปถึงกลิ่นไปถึงตกวิธีการตกแต่งร้านหรือวิธีการบริการอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะตั้งใจที่ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็น่าจดจำจริงๆ
จริงๆเหมือนพอเราแบบใส่ใจในเรื่องรายละเอียดของการที่เราไปทานร้านข้างนอกเรามีแบบจะทำ Vlog หรือว่าทำช่องออกมาเพื่อแนะนำให้ใครมากินตามเราด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีนะโพสต์อยู่ในแบบ Instagram หรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเวลาที่ไปเจอร้านไหนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้พูดแนะนำเป็นเรื่องเป็นราวแต่ก็จะ tag location จะบอกว่าเออเมนูไหนอร่อยอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างอยู่แล้วค่ะ
ก็จะมีคนไปตามเราอะไร
มีคนมาตามกินเพราะว่าบางทีกลับไปกินซ้ำอะเจ้าของร้านก็จะบอกว่าขอบคุณมากเลยวันนั้นแบบโพสต์ไปแล้วมีคนตามมากินอันเนี้ยเราก็ปลื้มใจนะว่าเออมีคนตามไปทานร้านเขาทำให้เขาแบบขายได้ดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ
ค่ะจริงๆในความหวานเนาะหลายคนก็อยากรู้ว่าสิ้นปีนี้จะมี plan ไปไหนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สิ้นปีนี้เราจะไปลุยอีสาน
ไป
เขาดาว
ไป ไปแม่ฮ่องสอน
ไป
อ๋อ
ไปอีสานอันนี้คือไทยเที่ยวไทยครับ
ทริปเมืองไทย
ใช่
คือทริปเมือง
ใช่
ปีนี้จะไปเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะขึ้นเหนือขับรถเล่นแล้วก็พอช่วงหลังคริสต์มาสไปเนี่ยจะไปลุยอีสานแล้วเพราะว่าเหมือนไปอีสานแต่ไม่เคยไปเที่ยวจริงจังอะเคยไปแต่ไปทำงานไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับก็เลยอยากจะไปลุยดูว่าเฮ้ยทริปในอีสานเนี่ยมันมีอะไร
ไทย อา ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจเยอะมากที่เราอยากไปดูอยากไปเห็นอยากไปทำและอาหารเราก็เป็นเมนูที่ทานบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าจะไปลุยอีสานตอนบนดูอืม
เอาเป็นว่าขับรถไปจอดแวะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างงั้นใช่ๆหลายๆวันเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะแล้วก็ค่อยขับกลับ
ไป
ทำไมถึงมีไอเดีย ตระเวนแบบอย่างเงี้ยคะไปเที่ยวไปกิน
เออ
local เลยไหม
ใช่ๆอยากไป local เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกว่า ไปต่างประเทศไปข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปมาหลายหลายที่แล้วแล้วก็อยากที่จะแบบไป ลองดูซิว่าในที่ที่เรายังไม่เคยไปเช่นภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยไปแต่ไปทำงานน่ะมันเรารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรที่ดีๆเยอะมากมีอะไรแบบหมู่บ้านทอพ่งทอผ้าย้อมผ้าอาหารก็อร่อยมีวัฒนธรรมที่แบบเก่าแก่หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะให้ลูกไปเห็นด้วยแหละ
อา
ว่าเออเด็กๆจะได้ไปแบบเรียนรู้อะไรที่มันแบบ local local บ้างใช่เพราะส่วน
เป็นวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่
ใหญ่ก็จะเห็นอะไรแต่ในกรุงเทพอะเนาะ
ค่ะ
เราก็อยากให้เขาได้เห็นอะไรที่มันกว้างขึ้น
ค่ะอย่างพอไปอีสานน้องทานอาหารอีสานได้ไหมคะ
แบบ local ทานได้สิคะชอบ
ได้ครับชอบเลยครับ
ชอบ <chuckles>
เลย <laughs> ชอบเลย
มีจังหวัดในดวงใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไปแบบขอนแก่นต้องไปกินอันนี้ต้องไปแม่ฮ่องสอนกินอันนี้อะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ใช่ที่คิดไว้อันดับแรก
มีคิดไว้บ้างอยากไปสามพันโบกอะไรอย่างเงี้ยอยากไปแบบปิกนิกริมแบบแม่น้ำโขง
ค่ะ
อยากจะไปทะเลบัวแดงอยากจะไปกินแดงแหนมเนือง
อ๋อ
แสดงว่าข้อมูลแน่นข้อมูลแน่น
<laughs> อยากจะไปกิน
เรามีข้อมูลหมดแล้ว
อะไรนะที่ไหนอีก
ข้อมูลค่อนข้างจะแน่นอยู่
ทำการบ้านแล้ว
แน่นแน่นแล้วก็อยากจะไปวัดอะไรอย่างเงี้ยไปไหว้พระหลายๆหลายๆวัดแล้วก็อยากจะไปทอย้อมผ้าสกลนครก็จะมีย้อมผ้าเยอะอาใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะค่ะเยอะ
พระคาม
มีเพื่อนร่วมทริปไหมคะ
มีอีกคู่หนึ่งเป็นสามีภรรยาแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกก็เป็นเพื่อนกันอืม
ก็ถือว่าเป็นทริปที่เปิ ประสบการณ์
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ <laughs>
เป็นแบบหน้าหนาวนี้ไม่เหงาอะไรอย่างงี้
เออถ้ามีอะไรแนะนำภาคอีสานนะคะเขียนมาได้เลย DM มานะ <chuckles> มีอะไรแนะนำบ้าง
อา ค่ะ